มาเลยมาเลยเอายังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะน้องเกรซนะคะมาเอ่อเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนนะคะ วันนี้ในบริษัท ออโต้เอ็กซ์จำกัดนะคะในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ ก็วันนี้เรามาดูแลทุกด้านปัญหาการเงินของคนไทยอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเงินด่วนกู้ง่ายกู้ไวเนี่ยต้องเงินชโยเลยนะคะ
รับรถอะไรบ้าง รับรถอะไรบ้าง
รับรถทุกชนิดทุกยี่ห้อ
อ่า
รวมถึงโฉนดที่ดินเราก็รับค่ะ
ที่ดินก็ด้วยเออ
ใช่ แล้ววันนี้นะคะไม่ได้มีแค่สินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนอย่างเดียว เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามีสมัครสินเชื่อเข้ามาเงินชโยของเรานะคะ เรามีพิเศษให้ถึงสองต่อเลย
อ่า
กับพิเศษแรกนะคะ วันนี้สมัครสินเชื่อค่ะ เราให้ลูกค้าพักก่อนเลยสองงวดแรก
อ่า
เอาเงินไปลงทุนกันก่อนนะคะ
ไม่ต้องส่งต่อ
ยังไม่ต้องส่งกันสองงวดแรก
โอเค
เอาไปลงทุนกันก่อนเลยค่ะ
ว่าทุกอย่างนี่ถูกกฎหมายนะ
ถูกกฎหมายค่ะถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายคุณพ่อ อ่า
แล้วพิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ พิเศษที่สองก็คือของเรานะคะใจดีค่ะ เราแถมฟรีเป็นประกันคุ้มครองวงเงินกู้ทุกสัญญา
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ลำบากคนข้างหลังแน่นอน
ครับครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะ
ขอให้ท่านมีแค่เล่มทะเบียนรถ
อ่า
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเลย
โฉนดที่ดินก็ได้
โฉนดที่ดินก็มาได้ค่ะ
ไปเลยเดินมาที่เนี่ยบูธชัยโยเนี่ย
มาได้เลย ค่ะ
รับรองปัญหาของท่านจะคลี่คลายไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังมีช่วงนี้เป็นประกันรถยนต์ค่ะ เรามีประกันรถยนต์บริการด้วยนะคะ
เออ
ครับ
ช่วงนี้เรามีโปรเด็ดมากเลย เพราะว่าประกันสองบวกของเราเนี่ยนะคะ
อ่า
วันนี้เนี่ยมากับเงินชโยเนี่ยรับ